เต็นท์อะไรอ่ะ
เต็นท์อะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ครู
ว่าครูน้ำหนึ่งจะขึ้นอืดหลายวันแล้ว อุ้ยนั่นมันเต็นท์อะไรอ่ะใครเอามากางไว้ตรงนี้
อ๋อจริง
ไปดูข้างในไหม
เดี๋ยวใครมันจะมากางเต็นท์ไว้ตรงนี้
ก็ต้องไปดูข้างในไงไปไหม
ไม่มีอะไรหรอก
แล้วมากางอย่างนี้เรา
ไปดูดีกว่า มันคือเต็นท์อะไรอ่ะ
เต็นท์อะไรอ่ะ
อุ้ย มีอะไรอยู่ข้างในด้วย
ใครนอนอยู่ข้างใน ไม่มีหรอก
มาดูทางนี้กันเถอะ
เฮ้ย ครู
เปิดเร็วเปิดเร็วเปิดเร็ว
ครูน้ำหนึ่ง
ครู
ครูนอนอะไรตรงนี้ทำไมไม่ไปนอนที่ห้องพักครู ครูน้ำหนึ่ง
เราว่ามันกลิ่นเหม็นมากเลยอะได้กลิ่น
หรือว่า
ครูน้ำหนึ่งขี้แตกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
หรือว่าครูน้ำหนึ่งจะขึ้นอืดหลายวันแล้ว
โอ้โห
เราไปตามพวกผู้ชายมาดูกันเร็วไปเร็วเร็ว นี่ทุกคนครูน้ำหนึ่งขึ้นอืดแล้วครูน้ำหนึ่งอะขึ้นอืดแล้ว
อะไรไปเรื่อยหรือเปล่า
ไปเรื่อยแล้วใหม่ครูน้ำหนึ่งเลยนะ
ก็ครูน้ำหนึ่งนอนขึ้นอืดอยู่ในนั้นนะก็ว่าทำไมไม่มาสอนเซลว่าครูน้ำหนึ่งต้อง
โอ้ยพูดไปเรื่อยแล้ว
หลับลึกหรือเปล่า
หลับลึกหรือเปล่า
ไปดูเร็ว
ครูน้ำหนึ่งตายยากจะตาย
ไปดูพี่ปอนไปดูแล้ว
ฝนตกน้ำท่วมฟ้าผ่าครูน้ำหนึ่งยังมาสอนได้เลย
เนี่ยทุกคนดู ครูน้ำหนึ่ง
โอ้โหโตด
โอ้โห
เหม็
เรียกก่อนเนี่ยหลับไม่ตื่นเลย
ครูน้ำหนึ่ง
โอ้
ครูหนึ่งน้ำ
เดี๋ยวทุกคนใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็น หรือว่าเราต้องใช้วิธีดั้งเดิมเราแล้วว่าตี
ใช่เลย
ไปเข้าไปลุยกันเลยสองคนอะ
ไป
อะไรกันเรา นั้นมันไม่ดี
ก็เข้าไปเรียกดีเอา
เข้าไปเรียกไป
เอางี้ ครูมีบ่าวมาหาครูอ่ะโอ้มีหนุ่มทักมาจีบครูเมื่อกี้ โห
ครู
ไม่ได้
มา
ลองตบใส่แล้วก็ปิดเต็นท์
ครูผอมาครู
ครูผอบอกจะขึ้นเงินเดือนน่ะ
คุณครู
ครูผอบอกจะขึ้นเงินเดือนให้2 เท่าครู
ยกเข้าไปเลยเข้าไปปลุกเข้าไปเลย
มันอะไรกัน
ทั้งอยู่ทั้งตีเลย
ไปเข้าไปคนเดียว
เข้าไปด้วย
โอ้โห
ให้ขึ้นเงินเดือนครู
ตีเข้าไปปลุกเลย
โอ้ โอ้ อะไรอ่ะ
เข้ามาทำไมเนี่ยเข้ามาทำไมเนี่ย
เอาครูครับครูเป็นไรอ่ะ
ครูนอนอยู่
เอา
ครูนอนอยู่
เอา
ก็บอกเอาไว้ขึ้นเงินเดือนเมื่อกี้ครูไม่ตื่นเรา
อะไรล่ะครูมาพักผ่อนเธอมายุ่งอะไรกับพวกครูเนี่ยฮะ
ครูมีสอนครูจะไปสอนพวกผมครูไม่มาสอนอ่ะ
มีงานไปส่งครูอยู่
เนี่ยที่อย่างนี้ครูปล่อยนอนปล่อยจอยเลยเวลาเป็นชั่วโมง
ดูเวลาพักเที่ยง
โอ้มันเลยมา2-3 นาทีแล้วเนี่ยโอ้
จริงหนูก็นึกว่าครู
ธรรมชาติ
ไปแล้ว
ต้นไม้
ร้อนจะตายห่า
ด้วย
ธรรมชาติอะไร
กลิ่นมันเหม็นสิว่าพวกเธอเข้ามาเมื่อกี้ตด
ไม่ใช่ครูตดเหรอ
บ้าเหรอ
เปล่าครูเช็คดีๆนะผมมีอะไรเหลือๆ
คะแนนพวกเธอให้หมดเลยมารบกวนเวลานอนของฉันเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง
อุ้ยเสียเวลานอนจริงๆเลยอุ้ย